ตำบักต้องมันต้องมีอีปูน้อยดองพี่น้อง ซดน้ำเอา อืม ตามอีกลำปู พี่น้องคุณน่ะตำกระท้อนพี่น้องมื้อนี้เกี่ยวตำกระท้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะตำกระท้อนหรือว่าตำบักต้องบ้านเฮานั่นเองนะจ๊ะพุ่นน่ะ อันนี้อีกีใส่บักเขือคืนบักเขือพอพลอยพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ ปูดองพี่น้องปูดอง มาจ้าบักต้องยั่วๆบาดนี้มื้อนี้ อยากกินส้ม เสียงฝนเด้อจ้ามื้อนี้ฝนตกเนาะมื้อนี้ ฝนมาแล้วพี่น้องอืมเพื่อน อืม เหลือมากค่ะพี่น้อง อืม ถึงพี่น้อง อืม บะเขือพลอย พลอยครับ ขออนุญาตใช้ในพี่น้อง อืม อีปูน้อยดองเพื่อ นี่ ตำบักต้องมันต้องมีอีปูน้อยดองพี่น้อง อืม เข้ากันครับ ซดเอาพี่น้องคำใหญ่ๆ อืม น่ะ ตำใส่พริกแห้ง แซ่บคัก อืม พี่ลำปัว มาได้จ้าพี่น้อง ซดน้ำเอา อืม ซดน้ำน้ำพี่น้อง นัวนัวปลาแดกปลาแดกนงๆน้ำมือเนี่ย มือนี่นัวปลาแดก อืม อืม พี่น้องเอ้ย อืม ปลาแดกแม่นงคักนงแน่ นัวคัก ตามอีกลำปัว ตัวจ่าคักมัน ใส่ปลาแดกอย่างเดียวพี่น้อง น้ำปลาบ่ต้องเนาะ รสเด็ดๆ ซดน้ำไปนำ นัวคักเนาะ เรียกน้ำลายได้ดีเลยพี่น้อง อู้ย น้ำลายแตกตกๆ อืม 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 คำนี้มีบักเขือพลอยนะพี่น้อง เสียงกรอบปุ๊ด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  อืม อีปูน้อย อืม หน้าฝนเนาะพี่น้อง อีปูหลาย ยามนี่ เอามาดองพี่น้อง แซ่บ อืม ซดไปเลยพี่น้อง ใส่บักพริกนำ อืม นี่ละ มันต้องจังซี่เนาะพี่น้อง มันต้องจังซี่ละ กินส้มพี่น้อง อืม เอา จวด อืม หยุดบ่ได้ ซดน้ำครับ มื้อนี้กี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า